อ้าว สะบายดีอ้ายน้องช่างทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาแนะนำวิธีการปลดลายเดือนเนาะ หรือว่าติดล็อกซิมของ Oppo A17 เนาะ นี่เครื่องที่ติดล็อกซิมมันจะเป็นจั่งซี้เด้อ มันจะเขียนฟ้องขึ้นมาแบบนี้เนาะ ถ้าว่าเราอยากใช้งานได้ปกติ เราต้องปลดก่อน อ้าว มื้อนี้เราจะมาปลดด้วยโปรแกรม RTC Tool เริ่มต้นขั้นแรกก็แม่นไปเลือกที่ MediaTek คือกันเนาะ คือกับ Unlock Tool นั่นแหละ แล้วมาเลือก Preload เนาะ หลังจากนั้นมาเลือกไว้เนาะ แล้วตัวนี้แม่นเลือกไฟล์ ไฟล์ตัวนี้จะเป็นไฟล์ของ RTC เด้อ บ่แม่นไฟล์เดียวกับ Unlock Tool เด้อ เพราะว่ามันใส่กันบ่ได้เนาะ เรื่องไฟล์นี่อ้ายน้องช่างก็สิรู้อยู่ว่าไปเอามาแต่ไสเนาะ เฮาก็เลือกไฟล์เข้ามา หลังจากเราเลือกไฟล์เข้ามาแล้วเนาะ อ้าว ก็อันนี้ขยายหน้าจอก่อน หลังจากเราเลือกไฟล์เข้ามาแล้ว ให้เรามาติ๊ก Unlock Boot พร้อมเนาะ ตัวนี้มันจะ Unlock แล้วก็แฟลชเลยเนาะ หลังจากนั้น แล้วก็ติ๊ก Reboot ออกเนาะ เพราะว่าหลังจากเราปลดแล้ว แล้วเราจะไปปลดเน็ตเวิร์กต่อ เอ้า บัดนี้เราก็ต่อเครื่องเข้าเลยเนาะ หลังจากที่เรากดแฟลชแล้ว หลังจากนั้นเราก็ปะให้โปรแกรมมันแล่นเนาะ แล้วเราก็รอท่าจนมันเต็มพู้นแหละ ประมาณ 5 นาทีนี่แหละ อ้าว หลังจากโปรแกรมมันแล่นจบแล้ว ขั้นตอนต่อไปแม่นเราจะมาปลดเน็ตเวิร์กเนาะ ขั้นตอนปลดเน็ตเวิร์กนี่ก็แม่นอยู่ในโหมดเก่าอยู่ดอก ให้มาเลือกอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วมาเลือกที่ Oppo Realme เนาะ แล้วก็มาเลือกอยู่ที่ Clean เนาะ ตัวนี้แม่นติ๊กรีบูตออกคือเก่าเด้อ เพราะว่าขั้นตอน ยังมีขั้นตอนที่เราจะไปปลดรหัสอีก แล้วก็ให้กด Do Job เลยเด้อ ตัวนี้เด้อ เพื่อให้โปรแกรมมันแล่นเลยเนาะ หลังจากเรากด Do Job แล้ว มันจะดีเทคเครื่องเข้า เราก็ปล่อยโปรแกรมมันแล่น ตัวนี้ใช้เวลาคราวเดียวเนาะ หลังจากมันแล่นจบแล้ว ให้เรามาเลือกอยู่ที่ Clean เทิงๆ พี้เนาะ นี่ ແລ້ວມາທຳການປົດລະຫັດເນາະ, ປົດລະຫັດໃຫ້ເລືອກເອົາໂຕຢູ່ເປັນ Factory Data ເນາະ, ແລ້ວກົດ Do Job ຄືເກົ່າ. ໂຕນີ້ແມ່ນເຮົາຕ້ອງກົດ Reboot ເລີຍເດີ ເພື່ອໃຫ້ເວລາມັນແລ່ນຈົບແລ້ວ ມັນກໍ Reboot ເຄື່ອງຂຶ້ນເລີຍເນາະ. ອັນເດ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາປົດແລ້ວ ຫຼັງຈາກທີ່ໂປຣແກຣມມັນແລ່ນຈົບແລ້ວ ມັນກໍຈະເປັນແບບນີ້, ມັນຈະເປີດເຄື່ອງ ທຳການເປີດເຄື່ອງເອງເລີຍ ແລ້ວກໍທຳການ Factory Reset ເຄຍຄ່າລັອກທຸກຢ່າງເລີຍເນາະ. ສ່ຳນີ້ຈົບງານໄດ້ເລີຍເນາະ.